ขุมทรัพย์ 50 มิลลิลิตร นัท นิสามณี ถูกเทียบ ชมพู่ รวยไม่ไหว เดินเข้าบ้านเหยียบเจอแต่เงิน ขุมทรัพย์ 50 มิลลิลิตร นัท นิสามณี รายได้ต่อเดือนเป็นลมสร้อยคอแมวเส้นละหมื่น ถือเป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ที่คนจับตามองมากที่สุดสำหรับยูทูบเบอร์สายบิวตี้อย่างนัท นิสามณี โดยล่าสุด รายการเคหสถานบานปลาย และในคลิป YouTube ล่าสุดมีการอวดของน่ารักน่ารักให้น้องสุนัข และแมวใส่สร้อยเส้นละหมื่น และของตกแต่งอีกจำนวนมาก และเธอยังใจบุญคอย ช่วยเหลือแมวจรจัดอีกด้วย มีการพาไปบุกบ้านสุดหรูใจกลางเมืองของเจ้าตัวกันแบบทุกซอกทุกมุม พร้อมเผยรายละเอียดด้วยว่าอะไรที่ทำให้บ้านหลังนี้บานปลายไปหลายสิบหลอ เวอร์วังอลังมากบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังนัทสะบัดแรงสวย และรวยมากเปิดบ้านใหม่ สุดหรูราคา 50 ล้าน ให้น้องนิรินทร์บุกไปดูสมบัติสุดหวง ทั้งนี้นัท นิสามณีเล่าว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่ตนเป็นคนโอนไวมาดูบ้าน หลังนี้ปุ๊บชอบก็ซื้อเลย ซึ่งบ้านเปล่าราคาอยู่ที่ 12 มิลลิลิตร ตอนแรกวางแผนว่าจะตกแต่งบ้านประมาณ 5 มิลลิลิตร ไปไปมามาจบที่ 25 มิลลิลิตร ในส่วนของสวนหน้าบ้านตอนแรกบอกกับคนออกแบบว่าอยากได้สวนสไตล์อังกฤษ ต้นไม้บางต้นราคาหลักแสนแต่หลังๆก็เริ่มมีต้นไม้มงคลที่คุณแม่กับอาม่าบอกว่าต้องมี ซึ่งราคาแต่ละต้นก็ไม่เกิน 100 บาท ทำให้อารมณ์ของสวนอังกฤษมันหมดไปแต่ก็ยอมอาม่า โดยสวนหน้าบ้านทำไปทั้งหมด 500,000 บาท สำหรับห้องนั่งเล่นนัทชอบหินอ่อนมากไม่ว่าจะเป็นโต๊ะผนังหรือแม้กระทั่งกล่องใส่ทิชชู่ก็ยังเป็นหินอ่อนตอนแรก ไม่ได้เป็นคนเลือกลายเองพอไม่ชอบก็สั่งรื้อทำใหม่อีก แถมมีการกรุฝ้าเพดานขึ้นไปให้บ้านดูกว้างขึ้น และอยากตกแต่งให้เหมือนบ้านตัวอย่างสวยๆ ด้วยรวมเบ็ดเสร็จห้องนั่งเล่นบานปลายไปประมาณ 3 มิลลิลิตร มาถึงห้องที่ช่วยนัทหาเงินเยอะมาก ก็คือห้องทำงานสตูดิโอนั่นเองเดิมทีเป็นห้องผู้สูงอายุแต่มีการทุบพื้นที่เพิ่มทำเป็นห้องกระจกเก็บเสื้อผ้า รองเท้า และเครื่องสำอางที่ใช้ในการทำคลิปต้องสวยทุกมุม เพราะทำงานที่ขายและสไตล์ด้วย ซึ่งห้องนี้ก็โดนไปประมาณ 3 มิลลิลิตรเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีมุมผ่อนคลายของนัทด้วย ซึ่งก็คือห้องอ่านหนังสือที่สะสมหนังสือการ์ตูนเยอะมาก ส่วนสิ่งที่ซื้อมาแล้วรู้สึกเสียดายที่สุดในบ้านก็คือโคมไฟแชนเดอเลียราคา 700,000 บาท ต่อมาที่ห้องนอนแค่เตียงก็ปาเข้าไปแล้ว 500,000 บาท ส่วนห้องน้ำแค่มุมอาบน้ำด้านนอกที่เป็นต้นไม้ปลอมก็จ่ายไปแล้ว 200,000 บาท รวมทำห้องน้ำทั้งหมด 4 มิลลิลิตร และล่าสุดนัท นิสามณีทุ่มงบถึง 7 หลัก รวมดาวติ๊กต็อกมาถ่ายโฆษณาฉลองธุรกิจครบ 7 ปี ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และโดนทัวร์ลงไปพร้อมๆกันก็ว่าได้ล่าสุด นัท นิสามณีเน็ตไอดอลชื่อดังได้ทำคอนเทนต์ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงให้กับคุณแม่ โดยแกล้งว่ามีมนุษย์ป้าท่านหนึ่งมาด่านัทได้ขับรถไปเฉี่ยวชน และได้เตรียมโทรเรียกให้แม่ได้ยิน จนแม่รีบออกมาหา และเซอร์ไพรส์แม่ว่านี้เป็นการซื้อรถคนใหม่ มาให้เป็นของขวัญ